พูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวแรกนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SiTEMS ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์นะคะ ที่ได้จากพืช สี่ สายพันธุ์ด้วยกัน คุณสมบัติหลักของ SiTEMS นะคะ ช่วยในเรื่องของการปกป้องการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวหนังจากแสงแดดจากรังสี ยู วี นะคะ ได้เป็นอย่างดีมากๆ ช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยเหี่ยวย่น ช่วยฟื้นฟูผิวชั้นนอกได้ดี ช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวหนังนะคะ ช่วยเสริมสร้างการผลิตเซลล์ผิวใหม่และช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างสเต็มเซลล์ใหม่ ช่วยให้ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ ชะลอริ้วรอยแห่งวัยได้ดี ช่วยในเรื่องของการยับยั้งไม่ให้เซลล์ สร้างอนุมูลอิสระเพิ่มนะคะ แล้วก็ช่วยลดการทำลายในเรื่องของเซลล์ด้วย รวมถึงช่วยชะลอการเสื่อมสลายของเส้นใยคอลลาเจนและอีลาสตินในชั้นผิวได้ดีมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ SiTEMS อย่างที่ชนบอกไว้ข้างต้นค่ะว่าเราใช้นวัตกรรมนะคะ ในส่วนของสเต็มเซลล์จากพืช สี่ สายพันธุ์ด้วยกันนะคะ ได้แก่สเต็มเซลล์จากแอปเปิลสายพันธุ์อูดไวเลอร์สเปดลูเบอร์นะคะ ซึ่งสเต็มเซลล์สายพันธุ์นี้นะคะ ได้จากแอปเปิลที่เขาเรียกว่ามีคุณสมบัติในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์ตัวเองได้ดีนะคะ แอปเปิลสายพันธุ์อูดไวเลอร์สเปดลูเบอร์นะคะ มันมีงานวิจัยนะคะ จากการที่เราทดสอบก็คือปกติเนี่ยเวลาที่มันสุกใช่ไหมคะ มันจะตกลงมาอยู่ใต้ต้น ซึ่งมันสามารถอยู่ได้หกเดือนโดยที่ไม่เน่านะคะ แล้วเขาก็มีการมาทดสอบนะคะว่าไอ้แอปเปิลอูดไวเลอร์สเปดลูเบอร์เนี่ยค่ะ เวลาที่มันโดนหนอนหรือว่าโดนแมลงเนี่ยเขาเรียกว่าเจาะหรือว่าทำลายเปลือกหรือว่าเนื้อของมันเนี่ยมันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังใช้สเต็มเซลล์จาก องุ่นกาเมจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ รวมถึงการใช้สเต็มเซลล์จากผลของดอกกุหลาบหรือว่า rosehip และสเต็มเซลล์จากบลูเบอร์รี่นั่นเอง ซึ่งสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เพาะเลี้ยงเซลล์แล้วก็เป็นเหมือนเซลล์ต้นกำเนิดที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆในร่างกายได้ดีมากๆด้วยนะคะ ข้อดีของสเต็มเซลล์ที่ได้จากพืช สเต็มเซลล์ที่ได้จากพืชเนี่ยร่างกายจะสามารถดูดซึมเอาไปใช้ได้ง่ายได้ปลอดภัยแล้วก็ได้ไวที่สุดนะคะ รวมถึงมีความปลอดภัยที่สูง ปกติแล้วเนี่ยเราจะเคยได้ยินสเต็มเซลล์จากสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรกแกะ รกม้า หรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้เราได้สเต็มเซลล์มา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสเต็มเซลล์ที่ได้จากสัตว์เนี่ยจะสามารถใช้ในการฉีดเข้ากระแสเลือด หรือว่าใช้ในการทำครีมหรือทำเครื่องสำอางในการบำรุงผิวเท่านั้นนะคะ แต่สเต็มเซลล์จากพืชจะสามารถทำเป็นรูปแบบของการทาน โดยสามารถดูดซึมผ่านเนื้อเยื่อหรือหลอดเลือดที่อยู่ใต้ลิ้นได้ดีมากๆนะคะ เหมาะมากเลยกับคนที่มีปัญหาเรื่อง ตับมีปัญหานะคะชนมองว่าการทานสเต็มเซลล์เนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่าสเต็มเซลล์เนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยไม่ต้องผ่านการขจัดพิษในตับนั่นเองนะคะในส่วนของ SiTEMS เนี่ยนอกจากจุดเด่นที่เราได้สเต็มเซลล์ที่ปลอดภัยดูดซึมได้ง่ายซึ่งเป็นสเต็มเซลล์จากพืชแล้วนะคะยังมีส่วนผสมหลักมีส่วนประกอบหลักจาก แอล อาร์จินีน นะคะซึ่งเป็น growth hormone เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงหลอดเลือดนะคะแล้วก็ช่วยให้ระบบเลือดแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ทำให้สเต็มเซลล์เนี่ยสามารถเขาเรียกว่า นำพาไปสู่เซลล์ต่างๆในการช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆของร่างกายได้ดีนะคะโดยเฉพาะเซลล์ผิวนั่นเองค่ะสำหรับคนที่เหมาะกับการทานสเต็มเซลล์นะคะคือคนที่ต้องการฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณตัวสเต็มเซลล์เป็นตัวที่แนะนำให้ทานนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือชนแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายๆคนอาจจะทานอาหารทะเลไม่ได้แพ้อาหารทะเลหรือบางคนมีปัญหาเรื่องไตอาจจะทานอาหารเสริมที่เป็นน้ำไม่ได้บางคนมีปัญหาในเรื่องตับนะคะอาจจะทานอาหารเสริมที่ดูแลในเรื่องของความงามได้ค่อนข้างยากแต่การทานสเต็มเซลล์หรือว่าทาน SiTEMS เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับ คนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของตับเนี่ยตัวนี้ไม่ผ่านการขจัดพิษในตับเพราะว่าดูดซึมเข้ากระแสเลือดนะคะโดยการเทฉีกซองเทลงใต้ลิ้นสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของไตนะคะด้วยความที่สเต็มเซลล์เป็นผงนะคะก็จะไม่กระทบในเรื่องของการกินน้ำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไตด้วยรวมถึงใครที่มีปัญหาเรื่องความอ่อนเพลียของร่างกายมีปัญหาเรื่องอาการเจ็บป่วยนะคะในสำหรับหลายๆหลายๆอาการนะคะสารอาหารหรือสารสำคัญที่อยู่ในสเต็มเซลล์เนี่ยก็เป็นตัวที่สามารถเข้าไปเติมเต็มหรือว่าเข้าไปฟื้นฟูร่างกายได้เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองวิธีการทานสเต็มเซลล์ง่ายๆค่ะฉีกสเต็มเซลล์หนึ่งซองเทลงใต้ลิ้นฉันแนะนำว่าเป็นช่วงตื่นนอนมาหรือว่าก่อนอาหารเช้าเนี่ยจะดีที่สุดเลยนะคะร่างกายสามารถดูดซึมสเต็มเซลล์ไปใช้ได้ดีและคุณก็จะได้ในเรื่องของความสดชื่นแล้วก็ความ fresh ของเซลล์แล้วก็รวมถึงความ fresh ของผิวและความสดชื่นของร่างกายด้วยค่ะ